สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อ ตั้งแต่วันที่ห้า กันยายนถึงวันที่สิบห้ากันยายน วันที่สิบห้ากันยายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อนะครับผู้ที่ผู้ที่มาถามเนาะก็ได้ทุกคน คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีครับ อี พี ที่สองแล้วนะครับ อี พี แรกเราพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีมิถุนภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนาราศีเกิดเข้าสู่ราศีกรกฎภพเรือนมรณะอันนี้เราพูดไปแล้วเนาะแต่ว่า อี พี นี้ก็เราจะมาพูดนิดหน่อยตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีสถิตในเรือนมรณะสองเดือนครึ่งเนี้ยแล้วก็ไปกระทบกับดาวมฤตยูแล้วก็ดาวมฤตยูกระทบกับดาวเสาร์ราหูเรียกว่าเป็นภาพรวมภาพกว้างนะครับที่เราจะพยากรณ์เพิ่มเติมในรายปีคือ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับไม่ได้พยากรณ์ในรายเดือนนะเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดาวใหญ่ ดาวรายปีย้ายครั้งหนึ่งถึงจะพยากรณ์นะครับมันก็จะไม่ได้พยากรณ์พร่ำเพรื่อเหมือนรายเดือนนะแต่ว่าเป็นนานๆทีจะพยากรณ์นะครับซึ่งจะเป็นผลกระทบเชิงใหญ่แล้วก็ภาพกว้างแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นถึงปีเพราะว่าดาวมันแค่เดินหน้าสองเดือนครึ่งไอ้ดาวเสาร์ก็ถอยหลังแค่สี่เดือนครึ่งเท่านั้นดังนั้นเนี่ยจะเป็นภาพรวมแบบแคบๆก่อนแต่ใช้ดาวรายปีพยากรณ์ซึ่งปกติจะไม่ได้พยากรณ์ในรายเดือนอย่างที่บอกไปนะครับ คลิป นี้เรามาดูกันต่อที่ราศีธนูลัคนาธนูจุดกำเนิดทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีธนูตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายจากราศีมิถุนภพเรือนปัตตนิเข้าสู่ราศีกรกฎภพเรือนมรณะวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคือพูดง่ายๆว่ายังไม่ทันข้ามปีเลยก็ถอยหลังกลับไปละที่ราศีมิถุนแล้วก็จะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งในราศีกรกฎเนี่ยกลางปีหน้าคือปีหกเก้าอย่างถาวรอีกรอบหนึ่งน่าจะประมาณแปดเดือนโดยประมาณนะครับที่อยู่ในเดือนมรณะอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นแค่การชิมลางก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราในทางที่จะต้องระมัดระวังดาวพฤหัสบดีในเรือนมรณะเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันเลยครับอันดับแรกดาวพฤหัสบดีตกเรือนมรณะเสียแล้วหนึ่ง สองดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งพินทุบาทเสียอีกหนึ่งเป็นสองครับแต่มีข้อดีนะดาวพฤหัสบดีตกเรือนกรกฎเนี่ยจะได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดนะครับเอาด้านดีก่อนจะได้ใจชื้น ดาวพฤหัสบดีตก ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดหมายถึงสูงส่งในรอบสิบสองปีนะครับดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งสูงสุดคำว่าสูงสุดหมายถึงมีกำลังมากที่สุดในราศีกรกฎนะครับ มันมันแปลกตรงที่ว่าเวลาผมเรียนเนี่ยผมสังเกตดูจับทิศได้ว่าดาวพฤหัสบดีมักจะมีกำลังในราศีธาตุน้ำครับอย่างเช่นราศีพิจิกเป็นมหาจักรอยู่ที่ราศีมีนเป็นราศีอ่าเป็นเกษตรแล้วก็อยู่ในราศีกรกฎ เป็นอุดเนี่ย สามตำแหน่งเนี้ยคือมีตำแหน่งหมดเลยในราศีธาตุน้ำนะครับแต่มีกำลังในราศีธาตุไฟอีกหนึ่งก็คือราศีธนูนั่นเองนะครับราศีเมษก็เป็นราชาโชคอ่ะแปลว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีกำลังมากที่สุดในราศีธาตุน้ำรองมาคือราศีธาตุไฟนะครับแต่ดาวพฤหัสบดีเองเป็นราศีธาตุไฟนะแต่ถามว่าทำไมตามจริงผมตอบได้นะแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบดาวพฤหัสบดีทำไมถึงมาโดดเด่นที่สุดในราศีกรกฎตามจริงดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีบริวารเป็นดาว จันทร์ นะครับมากที่สุดก็เลยทำให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ย มีเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์เป็นคุณกับ คนบนโลกใบนี้นะครับเมื่อดาวพฤหัสบดีเคลื่อนย้ายในจุดที่เหมาะสมก็จะให้คุณอย่างมหาศาลเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีดาวจันทร์เป็นบริวารเยอะนะครับพอเข้าเรือนจันทร์ก็หมายถึงหัวหน้าเข้าสู่ตำแหน่งลูกน้องนะครับที่แบบ พร้อมอ่ะพร้อมที่จะช่วยเหลือพร้อมที่จะสนับสนุนเหมือนกับกำลังพลนะครับอืมก็เหมือนมีแม่ทัพแล้วมีกำลังพลเยอะแยะที่คอยจะสู้แต่กำลังพลนี้ได้มาตรฐานนะครับไม่ได้หมายถึงว่ามีเยอะแยะแต่ กระเละกระละกันหมดนะครับไม่ใช่นะแต่ว่าไม่ใช่ไก่กาปลากระป๋องนะครับแต่ว่าเป็นคนที่มีคุณภาพดาวพฤหัสบดีจึงได้ตำแหน่งที่ดีและเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดด้วยในระบบ สุริยะจักรวาลของเรานี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีตำแหน่งโดดเด่นในราศีกรกฎนั่นเองนะครับเป็นราศีแห่งธรรมนะ ทีนี้ แต่มันดันเป็นปรปักษ์กับคนธนูก็คือมรณะแต่คำว่ามรณะได้พินทุบาทเนี่ยพินทุบาทของดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการทำคุณคนไม่ขึ้นการไร้คนช่วยเหลือการที่ทำอะไรก็ต้องวิ่งเต้นด้วยตัวเองลำพัง แล้วก็ลำแข้งของตัวเองนะครับเพราะว่าพึ่งใครไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่มีใครช่วยนะครับมักมีคนปฏิเสธไม่ช่วยเหลือเสมอเลยผมเคยเจอแล้วแต่โชคดีที่ ไม่มีปัญหาอะไรมากนะแล้วคือหมายถึงช่วงที่ผมเจอมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยทำให้ตัวผมเองไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแย่มากมายนะครับถามว่าลูกค้าก็ยังมีปกติดีกว่าตอนนี้อีก เออดีกว่าตอนนี้อีกแต่ว่ามันแค่ เออก็ระวังเอาไว้แล้วกันเพราะว่าคนบางคนมีดาวไงเราต้องไปดูก่อนว่าพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันผมยังมีดาวลาภะอยู่พอดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเดือนมรณะมันก็เลยทำให้ไม่ได้เสียอะไรนะครับสำหรับตัวผมนะดังนั้นเนี่ย คือมันอาจจะเสียบ้างแหละแต่เล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ถึงกับ คือถามว่าลูกค้าที่คอยช่วยเหลือเนี่ยหมายถึงมาดูดวงส่วนตัวเนี่ยครับหรือดูคลิปเนี่ยก็ก็ปกตินะครับไม่ได้คือมันน้อยลงกว่าปกตินิดหน่อยในตอนนั้นแต่ไม่ได้แย่ซะจนเกินไปเพราะตอนนี้แย่กว่าตอนนั้นอีกอ่ะเออทั้งที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เป็นมรณะตอนนั้นด้วยซ้ำอืมดังนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกลัวเพราะดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดเนี่ยคอยช่วยอยู่ดังนั้นจึงหมายถึงพอคุณ เข้าสู่ตำแหน่งมรณะคุณควรจะต้องเรียนรู้ให้มากเพื่อ ลดปัญหาดาวพฤหัสบดีคือการเรียนรู้คือการ เข้าใจและการเพิ่มพูนประสบการณ์ประสบการณ์จะทำให้คุณแก้ไขปัญหาได้ปัญหาตัวนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าคุณรู้จักเรียนรู้คุณเข้าใจปัญหาทุกอย่างก็จะแก้ได้แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจปัญหาคุณทิ้งปัญหาปัญหาก็ยังพอกพูนทวีคูณเหมือนดินพอกหางหมูปัญหาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไอ้ดินที่มาพอกหางหมูน่ะมันก็คือ อุนจิของมันเองนั่นแหละครับก็จะมาพอกหางมันให้มัน ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็หนักใช่ไหมหนักหางมันก็คือ ก็เหมือนกับประมาณว่า ใครที่ฮิตหินกำไลอะครับแต่ว่า เอ่อ ใช้ไม่เป็นไม่รู้จักว่าหินตัวเนี้ยมันมีประโยชน์อะไรก็เหมือนกับ หินที่เอามาถ่วงข้อมือเราให้มันหนักเฉยๆครับไม่ประโยชน์อะไรเหมือนกับบางคนบอกว่าแขวนพระองค์เนี้ยแล้วรอดแคล้วคลาดอันตรายทุกอย่างแต่คนคนนั้นเอาไปห้อยคอแต่ทำชั่ว ถามว่าพุทธคุณที่อยู่ในพระเนี่ยก็ไม่มีเสื่อม จำไว้นะครับของดีอยู่ในกับคนชั่วเสื่อมหมดเลย มันไม่มีค่าอะไรเลยเพราะว่าค่ามันอยู่ที่กับคนดีคนดีมีค่าในตัวตนคนที่ มีแต่ความทำแต่ความชั่วเนี่ยไร้คุณค่า ตัวเองไม่มีคุณค่าทุกอย่างอยู่บนตัวเขาก็จะเสื่อมทั้งหมดเพราะแม้กระทั่งเงินทองที่เขาหามาได้ทุกอย่างก็ต้องเสื่อมสลายหายไปเมื่อวันหนึ่งถูกจับก็ต้องถูกริบทรัพย์ถูกไหมครับแล้วก็ ไม่ก็ถูกติดคุกติดตารางก็ไม่ได้ใช้ตังค์อย่างเงี้ยดังนั้นมีไปก็ไม่มีประโยชน์เห็นไหมครับแต่คนทำความดียิ่งมีมากก็ยิ่งทวพอกทวีคูณนะครับดังนั้นเนี่ยต้องมาระวังเราเจอข่าวมามากมายเกี่ยวกับผู้วิเศษถูกไหมครับไอ้ผมไม่อยากพูดถึงมากมายเดี๋ยวจะเป็นการซ้ำเติมหรืออาจจะมีปัญหาทีหลังเอาเป็นว่า ก็นั่นแหละถ้าทำดีบริสุทธิ์เนี่ยมันก็จบแต่ถ้าทำไม่ดีไม่บริสุทธิ์สุดท้ายทุกอย่างที่ทำก็กลับมาเป็นดาบที่ทิ่มแทงตัวเองดังนั้นเนี่ย คิดให้ดีผมถึงต้องทำไมต้องอธิบายทำไมต้องพูดดีพูดให้มันรู้เรื่องพูดให้มันเยอะหลายคนอาจจะบอกว่ามันเยอะแต่ผมต้องพูดให้รู้ที่มาที่ไปอธิบายให้ชัดแจ้งชัดเจนว่าผมเนี่ยสื่อสารอะไรและผมคิดยังไงมันทุกอย่างมันออกมาจากกระบวนการที่มาจากความถูกต้องผมต้องการทำความถูกต้องแต่อาจจะไม่ถูกใจใครก็ก็ต้อง sorry ด้วยนะครับก็ ก็ไม่รู้อะเอาเป็นว่าผมทำให้ตัวเองไม่ตกที่นั่งลำบากดังนั้นเนี่ยผมทำอะไรทุกอย่างให้เปิดเผยเข้าไว้เพราะทุกอย่างตรวจสอบได้นะครับทุกอย่าง ทุกอย่างที่ผมทำมันอยู่มันมีเจตนาบอกอยู่ในคลิปตลอดแล้วแหละในการพูดของผมทั้งหมดผมพูดด้วยความจริงใจไม่หลอกลวงไม่โกหกนะครับพูดทุกอย่างตามที่รู้แล้วก็อธิบายให้ฟังทุกอย่างมีที่มาทั้งหมดดังนั้นเนี่ยผมชัดเจนที่สุดแล้วแล้วก็ไม่หลอกใครด้วยดังนั้น ระวังการที่ไปสนใจอะไรบางอย่างที่บางทีมันอาจจะไม่ถูกใจ แต่ไปถูกใจอีกคนหนึ่งแต่คนหนึ่งอาจจะทำให้ถูกต้องดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้ด่าใครไม่ได้ว่าใครไม่ได้ไม่ได้โยนอะไรให้ใครนะแต่แค่ให้เล่าให้ฟังว่า ในท้องตลาดมันมีอยู่เยอะการหลอกลวงอ่ะก็ต้องมาระวังตรงจุดนี้ วิชาโหราศาสตร์เป็นดาบสองคมครับเหมือนไม่ต่างกับการอของวิเศษที่คนมีนั่นแหละตามจริงอ่ะผมไม่เชื่อเรื่องวิเศษพวกนี้แต่ผมเชื่อในเรื่องของหลักวิชาเท่านั้นเป็นสถิติเท่านั้นเชื่อในสถิติเชื่อในหลักวิชา นะครับไม่ได้เชื่อในเรื่องของความมีตาที่สามหรือเอ่อมองเห็นนู่นเห็นนี่เนี่ยผมไม่ผมไม่ได้เชื่อแอนตี้นะครับคืออาจจะไม่ถึงกับแอนตี้หรอกแต่แค่ ไม่เชื่ออ่ะพูดง่ายๆพูดตรงๆว่าไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้แอนตี้อะไรหรอกเพราะว่าเข้าใจในการ เอ่อ คือคือมันอยู่กับสังคมไทยมานานน่ะจนเราก็เข้าใจอยู่ว่าอะไรคืออะไรเนาะเออทุกคนก็รู้อยู่ว่าอะไรคืออะไร แต่บางคนเนี่ยเข้าใจอยู่ว่าชีวิตมันรันทดมันลำบากมันจึงต้องเข้าหาสิ่งที่มันพึ่งได้คิดที่คิดว่ามันน่าจะถูกต้องแต่ตามจริงอ่ะมันก็เหมือนกับไม้ขี้หลักปักขี้เลนนะครับ พอมีจิตศรัทธาหน่อยสุดท้ายก็โดนหลอก สุดท้ายไม้นั้นก็หักโค่นลงมาก็ไม่เหลืออะไรก็ไม่ต่างอะไรก็ต้องจมน้ำก็เหมือนกับเรารู้สึกผิดหวังกับการที่เราทำไปตัวผมเนี่ยทำแบบนี้บริสุทธิ์ใจอย่างเงี้ยแต่ยากมากเลยโอ้โห ยังยังไม่รวยกับเขาสักทีเพราะว่านี่แหละด้วยความที่เราทำถูกต้องมันยากการที่ทำอะไรถูกต้องทำอะไรอยู่ในความดีงามเนี่ยยากมากเลยครับมันคือ เหมือนฝึกตบะอะ ตบะไม่ได้มาอะไรด้วยง่ายๆคนเราไม่ใช่จะเก่งด้วยเพียงแค่ข้ามคืนแต่ทุกอย่างมันมาพร้อมกับความขันติและวิริยะครับ ผมก็ต้องทำในจุดเนี้ยทุกวันจนผมรู้สึกท้อไม่รู้กี่รอบแต่ผมก็ต้องทำยืนหยัดในความดีงามของเราในความถูกต้องของเราและการโปร่งใสของเราเราก็ต้องยืนหยัดที่จะทำเพราะผมคิดว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าสักวันหนึ่งถ้าเราลำบากอาจจะมีคนที่ดีคนที่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคอยมาช่วยเหลือเราผมก็คิดอย่างนี้หวังว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าโอเคยังไม่ถึงกับจุดตรงนั้นก็ไม่เป็นไรก็ก็พอมีพอกินไปก่อน เดี๋ยวสักวันหนึ่งความดีก็คงตอบแทนเราในสิ่งที่เราทำเนาะอ่ะขออภัยมากนอกเรื่องไปต่อไปเรามาอยู่ตรงนี้ต่อ การทำคุณคนไม่ขึ้นการที่ทำอะไรไปแล้วไม่มีใครช่วยเหลือก็ต้องพึ่งลำแข้งของตัวเองแต่ไม่เป็นไรหรอกครับแค่แป๊บๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกอย่างทุกทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่จะได้มาอยู่ที่มือของเราเราอย่าไปหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าว่าใครจะมาช่วยเหลือมาสนับสนุนเรามากมายจนเกินเหตุมันก็เป็นไปไม่ได้มันคือความคาดหวังทั้งนั้นความที่คาดหวังไม่ใช่ของจริงไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้โลกใบนี้คือเราดิ้นรนออกมาจากท้องแม่ไม่มีใคร ช่วยเหลือเรายกเว้นเราต้องดิ้นออกมาเพราะการดิ้นจะทำให้เรารอดแต่ถ้าเราไม่ดิ้นเราจะหมายถึงการที่ ยอมจำนนกับโชคชะตานะครับดังนั้นเราอย่าจำนนกับโชคชะตาเราต้องเหมือนปลาที่เขาบอกว่าปลาลอยตามน้ำคือปลาที่ตายแต่ปลาที่ว่ายทวนน้ำคือปลาที่เป็นดังนั้นการว่ายทวนน้ำคือลำบากครับต้องใช้อดทนและวิริยะ ก็คือขันติกับวิริยะที่ผมบอกนี่แหละมันถึงจะถือว่าแกร่งแล้วก็ทำให้เราอ่ะมีคุณค่าในตัวตนในตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยทำต่อไปมันเหนื่อยมันยากก็ทนไปเพราะเดี๋ยวสักวันหนึ่งความสำเร็จก็ต้องมาเดี๋ยวกาลเวลาก็ต้องผ่านไปเนาะฟ้าหลังฝนย่อมแจ่มใสเพราะว่าคิดแบบนี้ เพราะมันคือความจริงไงฟ้าหลังฝนย่อมแจ่มใสครับพระหัสบดีโยกกับดาวมฤตยูอ่ามฤตยูในเรือนอริ โอเคอริถ้ามันมรณะมันก็ดีแต่ถ้ามรณะอริไม่ดีนะครับอริมรณะคือปัญหามันจบไปได้แต่มรณะอริคือความยุ่งยากทำให้เกิดอ่าเขาท่าทำความลำบากความสูญเสียทำให้เกิดความเสียหายวุ่นวายก็หมายความว่าระมัดระวังเรื่องของการที่ เนี่ยถ้าเราติดกับดักเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะเหมือนยิ่งดิ้นยิ่งพันยิ่งดิ้นยิ่งไม่มันไม่หลุดนะครับแต่มันยิ่งเป็นเงื่อนที่พันตัวเรามากขึ้นเราควรตั้งสติแล้วหาปมปลายมันก่อนอันดับแรกแล้วค่อยๆไล่ตามหามันแต่ถ้าเราไป คือบางคนเนี่ยทำไปทำมาแล้วหงุดหงิดเนาะมันก็ยิ่งแบบสางไปมั่วเลยพอสางไปมั่วก็ยิ่งยุ่งดังนั้นเนี่ยตั้งสติก่อนถ้าไม่พร้อมวางไว้ก่อน แต่พอเมื่อไหร่กลับมาทำแล้วก็ค่อยๆหาปลายมันก่อนคือเราต้องรู้จักต้นเขาเรียกว่าจับต้นชนปลายให้ถูกเนาะไม่ใช่ว่าเอ่อคือมันมีหมายถึงสติอะครับถ้าเราสติหลุดน่ะเพราะว่ามันยุ่งยุ่งเหยิงไปหมดคือมันแก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้มันหงุดหงิดน่ะเออตัวผมก็ก็เป็นก็เข้าใจแต่ผมจะพยายามไม่ทำให้มันยิ่งยุ่งไปกว่าเดิมแต่ผมพยายามโอ๊ยมันหงุดหงิดก็วางไว้ก่อนรู้สึกว่าอ่ะไปพักผ่อนใจให้มันดีก่อนแล้วค่อยกลับมาทำอย่างเงี้ยอ่ะเป็นวิธีที่ค่อนข้างดีเพราะอย่างน้อยอ่ะปัญหาจะได้อยู่ที่เดิมจะไม่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยยิ่งยิ่งไม่ได้ดั่งใจก็ยิ่งทำให้มันยุ่งกว่าเดิมเนี่ยเออมันก็จะยิ่งยากไปขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยตั้งสติครับสติสำคัญที่สุดนะพอเกิดปัญหานะครับก็จะแก้ได้นั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ยมันเป็นตัวแก้อยู่แล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงความรู้เมื่อเมื่อคุณมีความรู้อ่ะเดี๋ยวคุณก็แก้ปัญหาได้แต่เมื่อใดก็ตามที่ขาดความรู้เรียนรู้สิครับแล้วเดี๋ยวปัญหาจะแก้ได้ทีนี้ดาวมฤตยูเองเนี่ยก็ยังเบียนกับดาวเสาร์กับราหู ซึ่งเสาราหูเป็นดาวที่ดีในเรือนสาชาแปลว่าจะมีคนมาช่วยจะมีเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีมาช่วยกระดุมพระสาชาอามีเพื่อนให้ยืมเงินด้วยอีกต่างหากนะครับก็ถือว่าโอเคเป็นหนี้เป็นสินยังไงก็เดี๋ยวมีคนมาช่วยแล้วก็คือพูดดีๆนะครับ สื่อสารดีๆ บางคนอาจจะบอกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นแต่ถ้าเรามี เอ่อมันก็พูดยากนะเอาเป็นว่ามันมันจะมีทางออกของมันเองแต่ว่าเอาเป็นว่ามันต้องมีดาวดวงอื่นประกอบด้วยมันไม่มีดาวรายเดือนประกอบคือมันไม่ครบทุกดวงอ่ะพูดง่ายๆมันก็เลยอาจจะทำให้เราไม่เห็นช่องว่างบางอย่างที่จะช่วยได้ในตอนนี้นะครับทีนี้เสาราหูรู้แค่ว่าจะมีคนมาช่วยทีนี้เสาเนี่ย เบียนกับดาวมฤตยูสาชาเบียนกับดาวอริก็หมายความว่าไอ้เพื่อนบางทีเนี่ยเพื่อนนี่แหละตัวดีเนี่ยเป็นคนที่จะทำร้ายเราเองเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าเพื่อนทุกคนจะทำร้ายเราแต่เราต้องแยกให้ออกว่าคือต้องคัดคนให้เป็นเหมือนกับการที่ กรวดกับหินแล้วหาเพชร แค่ได้หาพลอยแล้วกันอย่าเรียกว่าหาเพชรไม่หายากเพชรเนี่ยเอาว่าหาพลอยแล้วกันพลอยที่เป็นสีสีอะครับก็คือพวกแบบไพลินมรกตหรือไม่ก็เป็นทับอ่าอะไรทับทิมสยามอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เป็นลักษณะของเอาเราไปขุด หาทองอะครับผมจะเห็นในอ่า เฟซบุ๊ก เสมอเลยจะมีคนแบบขุดตามหาทองเยอะแยะไปหมดเลยเป็นเศษทองอะครับที่ล่อนออกมาตามแม่น้ำอะนั่นแหละ ก็เนี่ยก็คือต้องเอากรวดดินเนี่ยออกจาก ทองให้ได้ก็คือต้องล่อนก็คือต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความวิริยะเห็นไหมครับต้องใช้ความรู้ถ้าไม่มีความรู้เราจะแยกทองออกจากทรายได้ยังไงยากมากเลยจะไปหยิบทีละเม็ดทีละเม็ดก็ไม่ไหวนะถูกป่ะดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีวิธีการล่อนนั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็ต้องล่อนให้เป็นล่อนทองอ่ะล่อนให้เป็นถ้าล่อนไม่เป็นก็ไม่ได้อืมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ทองมาดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีความคิดความอ่านต้องรู้ว่าตรงไหนมีแร่ตรงไหนมีสายแร่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเข้าใจด้วยคือต้องเรียนรู้นิดนึงอ่ะถ้าเรียนรู้มันจะง่ายขึ้นนะครับแล้วจะไปรอดแต่ถ้าไม่ถ้าไม่มีความรู้ไม่เข้าใจอะไร ก็ตายดับแนวอะครับก็ ก็ตามนั้นน่ะก็ตามยถากรรมนะครับทีนี้ราหูเบียนกระดามฤตยูก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับสังคมและอริอาแปลว่าตอนแรกก็อาจจะมีคนไม่ช่วยแต่สุดท้ายก็อาจจะกลับใจมาช่วยก็ได้นะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างอย่าเพิ่งยอมแพ้แต่ให้เราลองทำให้สุดฝีมือซะก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ